คลิปนี้สนับสนุนโดยนรกันต์บุรุษเก็บวิญญาณ หนังสือนวนิยายแนวใหม่ แฟนตาซี และกฎแห่งกรรม คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากหมีหนังสือโดยหมีอรรถพล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หมีหนังสืออีกครั้ง และในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นหนังสือเล่มใหม่ที่ผมได้อ่าน แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ดีๆ ที่อยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ นั่นคือหนังสือที่ชื่อเรื่องว่าศิลปะแห่งการใช้สติในทุกกรณี ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่จัดสร้างจัดทำขึ้นโดยชมรมกัลยาณธรรมนะครับ โดยการหยิบยกเอาบทบรรยายของท่านพระอาจารย์พุทธทาสภิกขุมาเขียนในเล่มนี้ โดยใช้ลักษณะเหมือนการถอดความนะครับ คือเหมือนกับว่าพระอาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านไปบรรยายธรรม แล้วก็ทางชมรมกัลยาณธรรมเนี่ยก็อาจจะได้ขออนุญงอนุญาตอะไรเรียบร้อย แล้วก็ถอดเทปจากคำสอนของพระอาจารย์เนี่ยมาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับผมซึ่งถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็สามารถหาอ่านนะครับผมได้ที่แอปพลิเคชัน Mobile eBooks Application หรือ เอ็ม อี บี เช่นเดิมนะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันถึงเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ดีกว่านะครับว่าพูดถึงอะไรไว้บ้างนะครับผมหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับก็จะพูดถึงเป็นการเปรียบเทียบระหว่างธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับผมกับศิลปะที่เราพบเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับศิลปะเนี่ยคืออะไรคือสิ่งที่มีความงามต้องใช้ฝีมือในการทำทำออกมาได้ยากนะครับแต่เมื่อทำสำเร็จแล้ว สิ่งที่เป็นศิลปะนั้นจะมีคุณประโยชน์อย่างมากมายอ่าอันนี้คือคำจำกัดความของคำว่าศิลปะนะครับส่วนทางฝั่งของธรรมะล่ะคืออะไรธรรมะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นศิลปะที่มีความงามเหมือนกันอ่าเป็นสิ่งที่มีความงามมีความละเอียดอ่อนมีความปราณีตและมีคุณประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถือโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับธรรมะเนี่ยก็เข้าข่ายของคำว่าศิลปะหมดเลยถูกไหมอ่าเพราะว่าธรรมะเนี่ยมีความงามมีความประภัสสรในตัวเองนะครับมีความละเอียดอ่อนมีความลึกซึ้งปราณีตนะครับและเมื่อผู้ที่ได้ฝึกปรือนะครับฝึกปฏิบัติในส่วนของธรรมะแล้วเนี่ย คุณจะเห็นคุณประโยชน์ของมันมากมาย ใช้คำว่ามากมายบางทีอาจจะไม่ถูกต้องใช้คำว่ามหาศาลของการเรียนรู้ธรรมะนะครับ ในการปรับเอาเข้ามาใช้กับชีวิตตัวเราเองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเข้าข่ายแบบนี้ ก็ถือว่าธรรมะเนี่ยเป็นศิลปะอย่างหนึ่งถูกไหมครับ ในต่างประเทศนะครับจะมีการแบ่งแยกศิลปะออกไปอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วก็หลากหลาย ซึ่งจะแตกต่างกับไทยนะครับที่เรียกว่าศิลปะอย่างรวมๆในที่นี้หมายถึงว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีศิลปะที่แบบแยกออกไปเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น street art นะครับผม colonial art นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อ Baroque art อะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมีแบ่งแยกออกไปเยอะแยะมากมายเลยแต่ก่อนเนี่ยของเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยทางไทยเนี่ยนะครับเราก็จะรู้จักกันแค่ว่ามันคือศิลปะอ่ะมันคือศิลปะนี่คือศิลปะยังไม่ได้มีการแบ่งแยกแต่พอหลังๆเนี่ยที่ทางวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยเข้ามาบ้านเราเยอะมากขึ้น เราก็เริ่มมีการเรียนรู้แล้วก็นำเอาคำหรือว่ารูปแบบของศิลปะของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับบ้านเรามากขึ้นแล้วก็ใช้คำเรียกที่เป็นชื่อเรียกแบบ ทับศัพท์ไปเลยกับของต่างประเทศเช่น ศิลปะบนท้องถนน street food street art อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ล้านนาอาร์ตอ่ะอย่างเงี้ยศิลปะแบบล้านนาอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็จะเริ่มมีการแบ่งแยกกันมากขึ้นตามแบบของฝรั่งเขาเนาะโอเค ทีนี้เนี่ยนะครับเรารู้นะครับมนุษย์ทุกคน ต้องบอกว่าคนไทยชาวพุทธทุกคนนะครับรู้ดีนะครับผมเราถูกอบรมสั่งสอนบ่มเพาะมาตั้งแต่เราเด็กๆแล้วตั้งแต่เราเริ่มที่จะเรียนรู้วิชาพระพุทธศาสนาแล้วว่า คำว่าธรรมะเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันดีนะดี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 ช่วยอะไรได้ช่วยดับทุกข์ได้ช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้อย่าง เป็นสุขมากยิ่งขึ้นนะปรับตัวเข้ากับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นมันดีมันดับทุกข์ได้อย่างนี้อย่างนี้แต่ในมุมมองของศิลปะล่ะ เราเคยมองเข้าไปถึงความละเอียดอ่อน ของความงาม ของธรรมะนั้นหรือเปล่านะครับ ในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงว่า เรารู้ว่ามันดี เรารู้ว่ามันดับทุกข์ได้แต่เราเคยมองลึกลงไปหรือเปล่าว่าหัวข้อธรรมตรงไหนข้อไหนบทไหนแบบไหนบ้างที่เราสามารถจะเอามาปรับทุกข์ เอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้บ้างเนี่ยเราเคยมองเข้าไปลึกถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าใครนะครับก็ชอบของสวยๆงามๆกันทั้งนั้นไม่ว่าจะทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ เพราะว่าสิ่งสวยงามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจของเรา ช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเพลิดเพลินเจริญใจมีความ สบายใจมีความเป็นสุขนะครับแต่ก็ยังมีคนอีกมากที่ยังลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขต่างๆแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับจะนำความสุขมาให้ แต่อย่าลืมว่าสุขที่นำมาให้นั้นก็เพียงชั่วคราว ซึ่งแน่นอนว่ามนุษย์หลายกลุ่มบางคนก็ ยินยอม ที่จะอยู่ในวังวนแบบนั้นมากกว่านะครับที่จะมองถึงพระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้เนี่ยซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันคือสุขอย่างแท้จริงถูกไหมครับอย่างที่บอกนะครับว่าเรายกตัวอย่างอย่างคนที่อกหัก นะครับอกหักแน่นอนว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะบางทีก็จะหันเหไปพึ่งกับ สิ่งของที่เป็นอบายมุขเช่น สุรานะครับหรือว่าสิ่งเสพติดอื่นๆหรือการเที่ยวเฉยๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอเคมันนำความสุขมาให้อย่างที่บอกครับก็นำความสุขมาให้แต่อย่าลืมว่าพอเราส่างเมา ตรงนั้นเนี่ยสติมันจะเริ่มกลับมา การคิดทบทวนกระบวนการต่างๆมันก็จะเริ่มกลับมา เราก็จะเริ่มคิดกลับไปสู่วังวนเดิมๆว่าทำไม ฉันดีขนาดนี้เขาถึงยังทิ้งฉัน ฉันไม่ดีพอเหรอ เขาคนนั้นดีกว่าฉันตรงไหน หรือว่าเขาหมดรักเราแล้วแล้วสิ่งที่ฉันทำให้เขามาตลอดล่ะ มันไม่มีค่าสำหรับตัวเขาบ้างเลยเหรอทำไมเขาถึงต้องเลือกที่จะไปอยู่กับคนนั้นแทนที่จะกลับไปอยู่กับฉันความคิดเดิมๆเนี่ยมันก็จะวนกลับมาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกลับไปพึ่งสิ่งที่เป็นอบายมุขแบบเดิมๆอยู่นะครับนั่นก็คืออาจจะไปกินเหล้าอีกเพื่อให้ลืม อ่ากินไปกินไปตั้งแต่ เย็นจนค่ำค่ำเสร็จปุ๊บอ้าวลืมเมานอนอ่ะแค่นี้นะครับตื่นมาตอนเช้า ก็เข้าสู่วังวนเดิมๆอ่ะมนุษย์หลายคนก็เลือกที่จะเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้มองถึงสิ่งที่ พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้นะครับนั่นคือธรรมะ ถ้าเราลองไปศึกษา อย่างถ่องแท้ เราอาจจะมองเห็นนะครับว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ยมันเป็นการ ให้สตินะครับกับตัวเราเองได้มองถึง สิ่งที่มันเกิดขึ้น เป็นไปนะครับอย่างที่เราคุ้นๆกันเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ถ้าเราเข้าใจในตรงเนี้ย มันก็จะทำให้เรามองเห็นชีวิต มองเห็นความเป็นไปของทุกสรรพสิ่งมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งแน่นอนว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้หรอกมันมีอาจจะมีลึกเข้าไปกว่านี้นะครับผมทำไมเราไม่มองถึงตรงจุดนั้นล่ะครับซึ่งเมื่อเราฝึกปฏิบัติ ฝึกความคิดของเราตรงนั้นได้เนี่ยสิ่งนั้นแหละจะนำสุขมาให้กับเราอย่างแท้จริง นะครับความสงบ เป็นความงาม เมื่อมีความสงบ เราจะเห็นถึงความงามของธรรมะ การไม่มีกิเลสถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ถามว่าทำไมถึงเป็นศิลปะนะครับการไม่มีกิเลสอย่างที่บอก การไม่มีกิเลสไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครก็จะบอกว่า ฉันทำได้ฉันสละแล้วซึ่งกิเลสฉันไม่มีกิเลสแล้วแต่จริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ยนะครับทำยากนะ เพราะว่าการไม่มีกิเลสเนี่ยการจะสละการละได้เนี่ยต้องใช้อะไร ต้องใช้ฝีไม้ลายมือ ต้องใช้การฝึกการปฏิบัติ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำยากมากเพราะว่าทุกวันนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับโลกมันพัฒนาไปไกลมากวิวัฒนาการเนี่ยมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลา นะครับนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะทุกทุกวินาทีเลยนะครับที่กิเลสเนี่ยเข้ามากระทบต่อโสตประสาทเราตลอดเวลาเลยแทบจะทุกวินาทีเลยถึงบอกว่ามันทำได้ยากไงครับคนที่บอกว่า สละแล้วซึ่งกิเลสเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณทำได้คุณทำได้จริงๆอะนะสละแล้วซึ่งกิเลสฉันไม่ต้องการแล้ว ฉันไม่มีความอยากได้ฉันไม่มีความอยากมีฉันไม่มีความอยากเป็นฉันไม่ต้องการอะไรแล้วฉันอยู่แบบนี้พอแล้ว ถ้าคุณทำตรงนี้ได้เนี่ยนะครับถึงบอกว่ามันเป็นศิลปะไงเพราะมันทำยาก แต่เมื่อทำได้คุณประโยชน์ของมันเนี่ยแน่นอนว่ามันมหาศาลแน่นอนครับผม ความงามมีอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องสร้างขึ้น เพียงแค่รักษาไว้ให้ได้ก็พอเช่นเช่นเดียวกับธรรมะครับ ธรรมะเราไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นใหม่แล้วทุกวันนี้เพราะว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยท่านได้ตรัสสอน ท่านได้ตรัสรู้แล้วแล้วก็นำ ความรู้เนี่ยองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาสอนมีการสังคายนาตั้งหลายครั้งแล้วครับตั้งแต่พุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย สิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านรวบรวมไว้หมดแล้วไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่แล้วแต่เพียงแค่เรารักษาสิ่งที่ท่าน สร้างขึ้นสิ่งที่ท่านสั่งสอนมาเนี่ยให้ได้แค่นั้นก็พอแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือ ธรรมชาติของจิตของมนุษย์ คนที่ศึกษาธรรมะมานะครับหรือว่าอาจจะเป็นบุคคลทั่วๆไปก็ตามเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยๆนะครับว่า จิตนั้นเนี่ยเป็นประภัสสร หมายถึงอะไรหมายถึงจิตเนี่ยนะครับมันมีความ สว่างสดใส นะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยมันมีความแบบสว่างความสดใสอะไรของมันมาอยู่แล้วตั้งแต่แบบ แรกเกิดเป็นทารก ถึงได้มีคำบอกนะครับเป็นคำสอนแบบของไทยๆเราเนี่ยว่า เด็กเนี่ยเหมือนผ้าขาว แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่จะหยิบแยะอ่าหยิบยก แต้มสีอะไรเข้าไปเด็กคนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจิตเนี่ยที่บอกว่าเป็นประภัสสรเนี่ยคือจิตเดิมแท้มันสว่างมันสดใสมาอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แต่เมื่อเราเจริญวัยขึ้นโตขึ้นใช้ชีวิต อยู่ใน โลกมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะพบกับกิเลสต่างๆที่เข้ามากระทบต่อจิตใจเราอย่างมากมายนะครับผมเข้ามาพัวพันกับตัวเราเนี่ยมากมายเลย มันทำให้ จิตของเราเนี่ยเริ่มที่จะมีความเป็นฝ้าเป็นขุ่นมัวเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากที่มันจะสดใสสว่างเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับว่า แต่ละคนไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันนะครับ กิเลสที่เข้ามากระทบต่อจิตใจเนี่ย ทุกคนเนี่ยมันมีเท่ากันหมดแหละ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่เพียงแค่ว่าเรามีวิธีการฝึกจิต ฝึกความละแล้วซึ่งกิเลสตรงเนี้ย เรามีเหมือนการสร้างกำแพงกั้นไว้ ถ้าคุณฝึกมาดีกำแพงคุณก็จะหนาหน่อย อ่ะถ้าคุณฝึกมาในระดับหนึ่งกำแพงคุณก็อาจจะมีแหละแต่มันก็จะบางๆหน่อยมันก็ทำให้กิเลสบางอย่างเนี่ยมันก็ยังเข้ามากระทบได้อยู่บ้างแต่ถ้าคุณฝึกมาดีฝึกมาโอ้โหแน่นเลยนะเรื่องการละการสละซึ่งกิเลสอะไรแบบนี้กำแพงคุณอาจจะหนาทำให้กิเลสเนี่ยเข้ามากระทบจิตใจคุณได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเข้ามาได้ยากเนี่ยจิตเดิมแท้ของคุณเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ย มันก็ยังจะสว่างมีความสดใสอยู่นะครับ แต่เพียงแค่อ่าถ้าเกิดบางคนน่ะที่แบบว่าฝึกมาอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่พอกิเลสมันเข้ามากระทบบางทีก็อาจจะหลุดหลุดเข้ามาบ้างมันก็ทำให้จิตเนี่ยเริ่มที่จะขุ่นมัวไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการห่างไกลจากกิเลสได้เนี่ยคือการรักษาไว้ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือสตินะครับผมสติเนี่ยจะเป็นตัวช่วย สำหรับธรรมะแล้วเนี่ยนะครับผม พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ตลอดนะครับตั้งแต่อดีตผ่านมาไม่ว่าจะมีการสังคายนา พระไตรปิฎก หลักคำสอนของพระองค์เนี่ยกี่ครั้งกี่คราก็ตาม สิ่งหนึ่งที่พระองค์เนี่ยพยายามให้รักษา ประคองไว้ให้ได้ดีที่สุดเนี่ยนั่นก็คือสตินะครับเพราะสติเนี่ยจะเป็นตัวที่ แทบจะควบคุมทุกอย่างของจิตได้เลยทีเดียว ถ้าขาดแล้วซึ่งสติเนี่ย มันทำให้บางทีเนี่ยจิตเราเนี่ยไปฟุ้งซ่านหรือว่าไปหลง เดินผิดทาง ตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมศิลปะแห่งการใช้สติในทุกกรณี ซึ่งเป็นบทบรรยายธรรมของพระอาจารย์พุทธทาสภิกขุนะครับผมซึ่งผ่านการรวบรวม โดยชมรมกัลยาณธรรมนะครับคลิปแรกนะครับต้องบอกว่าคลิปแรก ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมและคอยติดตามในคลิปหน้านะครับผมผมจะมาพูดถึงวิธีการรักษาความงาม ความงามในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความงามทางหน้าตาหรือทางร่างกายนะครับความงามในที่นี้ก็คือ ธรรมะนั่นเอง นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบ การ รีวิวการบอกเล่านำมาเล่าสรุปให้ฟังของหนังสือ แบบที่ผมนำมาเล่าในสไตล์ของหมีหนังสือเนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมและอย่าลืมฝากกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราคอยติดตามกันครับว่าคลิปหน้าวิธีการรักษาความงามจะมีทั้งหมดกี่ข้อและมีอะไรกันบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ